สวัสดีครับ ได้เวลานวัตกรรมของท่านครับ วันนี้ Innovative Variety กลับมาพบกับท่านผู้ชมในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับ เราพบกันทุกสัปดาห์ครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมจะพบกับเรื่องราวของฉันทะครับ ฉันทะที่ผสมผสานในเรื่องราวของพุทธศาสนา กับการบริหารจัดการงานด้านบุคคลสมัยใหม่ครับ ผสมผสานได้ลงตัวอย่างไรบ้าง แค่ฉันทะคำเดียวครับ ดอกเตอร์เอกสิทธิ์สนามทองผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟัง หลังจากนั้นครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับงานก่อสร้างปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันที่เราเห็นกันทั่วประเทศครับ โดยกรรมการผู้จัดการบริษัทเสมอจำกัดคุณภูมิโพเจริญธรรมครับ มาเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการให้กับเราฟังถึงบ้าน ในช่วงถัดไปครับ เราพาท่านไปที่ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ พบกับโครงการยกระดับคุณภาพชีวิต เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเครื่องกรองน้ำมันพืชใช้แล้วไบโอดีเซล และเจลล้างหน้าทองคำ เป็นผลงานของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ เรื่องราวดีๆเหล่านี้เรานำมาเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมถึงบ้าน ท่านพร้อมหรือยังครับ ร่วมรายการ Innovative กับเราตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ ตามเรามาเลยครับ เรื่องของคนครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องของคน การบริหารทรัพยากรมนุษย์ หรือการบริหารคน คนถือว่าเป็น peopleware ที่เราต้องทำความเข้าใจในทุกมิติครับ ต่อให้เก่งแค่ไหนครับ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องของคน ผมว่าธุรกิจหรือองค์กรนั้นมีปัญหา วันนี้ทางรายการของเราโชคดีมากครับ ที่ได้รับเกียรติจากดอกเตอร์เอกสิทธิ์สนามทอง ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ มาเล่าให้กับเราฟังในเรื่องการบริหารคน สวัสดีครับ ดอกเตอร์เอกสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับที่มาร่วมรายการกับเรา
ยินดีครับ
ดอกเตอร์เอกสิทธิ์ครับ ทำไมถึงสนใจเรื่องคน เรื่อง เอช อาร์ เนี่ยฮะ
มันมันมีสองประเด็นฮะประเด็นประเด็นแรกก็คือว่าเราเนี่ยคือคน
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจตัวเราเองเนี่ย
ครับ
เราก็จะไม่สามารถเข้าใจคนอื่นได้
วันนี้เข้าใจตัวเองยังฮะ
ผมว่าตอนนี้ผมเข้าใจตัวเองขึ้นเยอะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะมีอัตราสูง
ฮะ อ่าอ่าอ่า ฮะ
จะไม่ค่อยเข้าใจตัวแม้กระทั่งตัวเราเองนะ แต่พอวันหนึ่งเราเราศึกษาเรื่องคนความเป็นคนธรรมชาติของคน
ครับ ครับ
ก็ทำให้เราเห็นว่าคนเป็นทรัพยากรบุคคลที่สามารถที่จะทำให้องค์กร
ครับ อืม
ประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่เฉพาะองค์กรนะครับ
ครับ
ถ้าพอองค์กรเป็นส่วนย่อย
ครับ
เมื่อองค์กรประสบความสำเร็จ ประเทศก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ท้ายที่สุดก็คือมันก็คือความเป็นการพัฒนาโลก
ครับ
ในอีกมุมมองหนึ่งโดยการ
ครับ
พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทั้งทั้งระบบ
ก็คือเข้าใจตัวเองก่อนแล้วค่อย
ครับ เข้าใจตัวเองก่อนก่อนที่จะไปเข้าใจคนอื่นใช่ครับประเด็นที่สองก็คือทำไมถึงมาสนใจเรื่อง
ไปเข้าใจผู้อื่น ครับ
เอช อาร์
ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นก่อนที่พอหลังจากที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรี
ครับ
ก็ได้เป็นได้ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในส่วนของการพัฒนานักศึกษา
ครับ
ที่มหาวิทยาลัย
อาจารย์จบปริญญาตรีปริญญาโทด้านไหนครับ
ด้านการตลาดครับจริงๆแล้วคือการตลาด
การตลาด ครับ แล้วมาปริญญาเอก
ครับผมแล้วปริญญาโทก็ด้านการตลาด
ครับ
แล้วพอมาปริญญาปริญญาเอกเนี่ยก็เลยหันเบนเข็มมาเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
อืม
ครับผม
ครับ
ถ้าแล้วหลังจากนั้นพอเราเรียนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เราทำให้เราเห็นว่าคนมีความสำคัญที่สุดเพราะว่าณวันนี้เนี่ยทิศทางของการพัฒนาคนคือการพัฒนาทุนมนุษย์
ครับ อืม
อาจารย์เคยได้ยินคำว่าทุนมนุษย์ไหมฮะ
ครับ ครับ
ทุนมนุษย์ก็คือวันนี้ทุกคนเป็นเป็นเป็นทุนขององค์กร
ครับ
ถ้าเราลืมว่าเราเราเราไปจ่ายอย่างอื่นไว้เยอะนะ
ครับ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ค่าเครื่องมือเครื่องจักร
ครับ
แต่เราเราเราในในยะในยะหนึ่งเราก็จ่ายเรื่องคนแต่เราไม่เคยพัฒนาเขา
นี่ถ้ามีเจ้าของกิจการคนหนึ่งบอกว่าจะลงทุนสร้างตึกกับลงทุนสร้างคนนี่เราควรจะไปสร้างคนหรือสร้างตึกก่อนครับเนี่ย
ควรที่จะสร้างคนก่อน
คนก่อน
ผมยังยืนยันอย่างนั้นนะฮะ
ยืนยันนะครับ
ยังยืนยันว่าต้องสร้างคนก่อนแต่ตึกมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนะ
ครับ ครับ แล้วคนค่อยมาสร้างตึกอีกที
คนต้องมาสร้างตึกอีกที
ครับ
ก็เราถ้าคุณภาพคนมันไม่ถึงจุดอาจารย์ว่าเราจะเราจะได้ตึกที่สวยงามหรือตึกที่ดีหรือตึกที่มีคุณภาพไหม
ครับ ครับ
ผมว่าต้องเราต้องพัฒนาที่ตัวคน
ครับ ผมเห็นอาจารย์มีงานวิจัยเยอะแยะเกี่ยวกับคน หนึ่งในงานวิจัยนั้นก็คือโมเดลสมรรถนะที่จำเป็นของผู้จัดการฝึกอบรมขององค์กรของเอกชนในประเทศไทยในบริบทของอาเซียน อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้ครับ
ทำอะไรกับใครมีแรงบันดาลใจยังไงบ้าง
ในเรื่องของผู้จัดการฝึกอบรมเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตย้อนไปที่ทุนมนุษย์เนาะ
ครับ ครับ
ทุนมนุษย์เนี่ยเป็นการพัฒนาคนเหมือนกันนะแล้วก็เรื่องของ
ครับ
Human Resource Development คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ครับ
ในปรัชญาของความเป็น เอช อาร์ ดี เนี่ยนะก็เรื่องของการพัฒนาสามด้าน
ครับ ครับ
ด้านแรกก็คือ ไอ ดี ไอ ดี คือ Individual Development
อืม ครับ
ด้านที่สองคือ ซี ดี คือ Career Development
ครับ ครับ
ด้านที่สามคือ โอ ดี คือ Organization Development
คือพัฒนาตั้งแต่ตัวเองมาที่องค์กรเลย
ใช่ ใช่มาจนถึงถึงองค์กร
ครับ
คราวนี้เนี่ยประเด็นว่าในเรื่องของ ไอ ดี เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วองค์กรก็จะใช้เป็นเครื่องมือของการฝึกอบรมคือ Training
ครับ ครับ
นะครับในอดีตถ้าเราจะสังเกตได้ว่าทุกองค์กรเนี่ยจะเน้นว่าการ training คือการไปพักผ่อน
ครับ
พักผ่อนในที่นี้ก็คือเอาเวลางาน
อืม
ไปจัดอบรมเพื่อที่จะพักผ่อนทำให้คนเนี่ยได้พักผ่อนจากการทำงานซึ่งไม่ได้ก่อประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ที่ถูกที่ถูกต้อง
อืม ครับ
นะครับก็เลยมองว่าการที่เป็นผู้จัดการฝึกอบรมมันควรจะมีองค์ประกอบหรือมีสมรรถนะอย่างไร
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้อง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 ขอบพระคุณไปถึงทีมวิจัยก็คือหัวหน้าทีมวิจัยก็คืออาจารย์ดรทิติวรรณสินนอกที่อยู่ที่ปัญญาภิวัฒน์นะครับกับทีมวิจัยของทางพวกผมก็คืออาจารย์ดรกิติชุนหศรีวงศ์แล้วก็ผมที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
ก็ได้มาร่วมมือกันดูซิว่าถ้าเราจะทำงานวิจัยเรื่องของการ หาสมรรถนะที่จำเป็นของผู้จัดการฝึกอบรม
ผู้จัดการฝึกอบรมนี่รวมทั้งคนที่มาทำงานเป็นผู้จัดการองค์กรอะไรต่างๆได้ด้วยใช่ไหม
ได้ที่ได้รับมอบหมายว่า
อ่า
ให้ดูแลในเรื่องของโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคลขององค์กรนั้นๆ
ครับ ครับ
ได้หมด
ครับ
นะครับควรที่จะมีสมรรถนะอะไรที่ที่มีความจำเป็นที่จะเหมาะกับเนื้องาน
ครับ อืม
ในเรื่องของการเป็น Training Manager
ครับ
ครับผม
ในอาเซียน
ในอาเซียนนี้เหมือนหมายว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ดรธิติวรรณเนี่ยได้ทำงานวิจัยชิ้นนี้
ครับ
ในเรื่องของผู้จัดการฝึกอบรมในประเทศไทยละ
ครับ
คราวนี้ในเมื่อว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
เราจะมีอาเซียน
ครับ
อาเซียนเพียวๆก่อนนะไม่อาเซียนบวกสามหรือบวกหกที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นหลังไมค์นะฮะ
ครับ ฮะฮะ
ณวันนี้เนี่ยสิบประเทศเนี่ยเราจะถูกเปิดประเทศแล้วก็รวมตัวกัน
ฮะ ครับ
คำว่าอาเซียนก็คงอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการร่วมมือ
อืม
ประสานกิจ
ครับ
นะทำให้เกิดเป็นปึกแผ่นมากขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการถ่ายโอนหรือโอนย้ายแรงงาน
ครับ ครับ
ไม่ได้โอนย้ายไปอยู่นะหมายว่าเป็นเป็นเรื่องของการทำงานที่สามารถจะมาทำงานร่วมกันได้
อืม ครับ ครับ
ที่ทำงานวิจัยชิ้นนี้ที่เขียนไว้ว่าสำหรับองค์กรเอกชนในประเทศไทย ผมก็ยึดในเรื่องของกันว่าการอบรมนี้เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นในบริบทองค์กรเอกชนในประเทศไทย
ใครก็ได้แต่ต้องมาทำงานในประเทศไทย
ใช่ใครก็ได้ต้องทำงานในประเทศไทย
โอเค ครับ
คราวนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า คนที่เป็นผู้จัดการฝึกอบรมควรที่จะมีสมรรถนะอะไร
ครับ
ผลงานวิจัยนี้ก็สรุปมาว่าได้ทั้งหมดห้าสมรรถนะหลัก
หนึ่ง
หนึ่งคือแน่นอนคนที่เป็นผู้จัดการฝึกอบรมถึงไม่เข้าอาเซียนคุณก็ควรที่จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารหลักสูตรฝึกอบรม
ครับ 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 ครับ
นะครับเรื่องของการสร้างหลักสูตรฝึกอบรม
ครับ
นะครับเรื่องของแนวคิดทฤษฎีการเรียนรู้ของผู้ใหญ่
ครับ
แน่นอนว่าถ้าเราจะบริหารทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือพนักงาน
ครับ
พนักงานนั้นก็คือ บุคคลที่บรรลุนิติภาวะเรียนจบ
อืม
ชั้นปริญญาตรีแล้วก็สมัครเข้ามาทำงาน
ครับ
คราวนี้เนี่ยถ้าถ้าเราถ้าเราจะไปดูในเรื่องของทฤษฎี เอช อาร์ ดีนะครับที่บอกว่าจะ
ครับ
ไอ ดี ก็ดี
อืม
จะซี ดี ก็ดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการสร้างความก้าวหน้า
ครับ
ไอ้คนบุคคลเหล่านี้แหละครับก็จะไปทำให้เกิดการพัฒนาองค์กรในอนาคต
อืม ครับ
ใช่ไหมครับคราวนี้ได้มันควรที่จะต้องเอ่อรู้ถึงทฤษฎีการเรียนรู้ของผู้ใหญ่เป็นหลัก
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็มีตัวย่อยๆอีกเยอะนะฮะซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่จะต้องพูดกันในอีกเชิงลึกนะครับตัวที่สองก็พูดถึงเรื่องของทักษะการเป็นผู้บริหารโครงการฝึกอบรม
อ่า ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการละแน่นอนอันดับหนึ่ง
อืมอืม
และที่สองถ้าเข้าอาเซียน
อืม
ภาษา
ครับ
เป็นสิ่งสำคัญ
ภาษาพูดหรือภาษาสื่อสารอะไรยังไงครับเนี่ย
อันนี้ถ้าเป็นเรื่องของทักษะเนี่ยเน้นในเรื่องของภาษาในเรื่องของการพูด
ครับ
นะครับการสื่อสารเนี่ยแน่นอนถ้าเรามีประชาคมที่มีภาษาที่หลากหลาย
ครับ
นอกจากภาษาอังกฤษที่เป็นสื่อกลางพวกเราจะสังเกตว่าเราจะใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นสื่อกลางแต่นัยยะสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยในบริบทประเทศไทยเนี่ยหลายหลายประเทศที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็ยังคงมีอยู่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะมีภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางทั้งหมดนะ
แล้วก็ร่ำรวยด้วยนะ <laughs> ฮะ
ใช่อาจจะต้องมีภาษาที่สามซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นแล้วเขาแหละ
ครับ
นะเขมรถ้าเราพูดได้ก็เป็นจุดแข็งนะครับ
เออเออ ฮะ
ถ้าเรา แม้กระทั่งเวียดนามเองบางบางบางบริษัทเองก็ใช้ภาษาเวียดนาม
ครับ ครับ
และเดี๋ยวนี้ถ้าเราจะดูในเรื่องของการ recruit การรับสมัครบุคลากรเนี่ย
ครับ ครับ
เขายังอยากบอกเลยว่าถ้าคุณมีภาษาที่สามจะรับพิจารณาเป็นพิเศษหมายความว่ายังไงฮะหมายความว่าวันนี้เขากำลังมองถึงภาษาที่สามเป็นภาษาภาษาที่ควรที่จะส่งเสริมให้เด็กไทยเราเนี่ยส่งเสริมมากขึ้น
อืม อืม ควรจะส่งเสริม ครับ
แน่นอนผู้จัดการฝึกอบรมก็ควรที่จะมีประเด็นนั้นด้วยนะครับ
ครับ มีความรู้ มีทักษะ และมีอะไรต่อครับ
มีในเรื่องของอุปนิสัย
ครับ
นะครับอุปนิสัยในที่นี้เนี่ยนะครับก็มองในเรื่องของความคิดต่างๆและก็ในเรื่องของความน่าเชื่อถือซึ่งในเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะตัวนี้อาจจะไม่มีอุปนิสัยใฝ่เรียนรู้
ครับ ครับ
มีแน่นอนถ้าคนเป็นผู้จัดการฝึกอบรม
ครับ
นะครับแน่นอนเพราะมันมันจะต้องตื่นตัวดูในเรื่องของการหาความจำเป็นในการฝึกอบรม
ครับ
นะครับแต่ในเรื่องของถ้าเป็นในเรื่องของบริบทไทยที่ยังไม่เข้าอาเซียน
ครับ
งานวิจัยชิ้นนี้บอกว่าโดยผู้เชี่ยวชาญนะฮะที่มีอายุงานสิบปีขึ้นไปเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกอบรม
ครับ
นะครับเขาได้บอกว่าถ้าเราจะเข้าอาเซียนเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางแน่นอนว่าคือคน
ครับ
ที่มีที่มาแตกต่างกัน
อืม
นะฮะมีในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม
ครับ ครับ
วิธีการดำรงชีวิต
ครับ
แนวคิด
ครับ
พื้นเพในอดีต
อืมเข้าใจในความต่าง
นะครับ ในความต่างคราวนี้แหละสิ่งที่เขามันมีความแตกต่างกันมากๆเนี่ยคนที่เป็นผู้จัดการฝึกอบรมเนี่ยในประเด็นของอุปนิสัยเนี่ยเขามองในเรื่องของความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือในตัวตน
แสดงว่างานก่อนหน้านี้ที่ทำกันมาเนี่ย ที่เราเจอในงานวิจัย
ครับ
เฉพาะในประเทศไทยประเด็นนี้ยังไม่มีการพูดถึงมาก
ไม่มี ไม่มีการพูดถึงมาก
พอมาเป็นอาเซียนความน่าเชื่อถือเข้ามา
พอเป็นอาเซียน ครับผม
เหมือนเหมือนกับ image of country ไหมอาจารย์ เป็นเป็นภาพลักษณ์ของแต่ละประเทศ
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับในอดีตเนี่ยตอนที่ที่ผมมีโอกาสไปเป็นผู้จัดการฝึกอบรมเนี่ยบางครั้งผู้จัดการฝึกอบรมยังไม่เคยเปิดเผยตัวเองว่าโครงการนี้ฉันเป็นผู้จัดการฝึกอบรม
อ่าฮะ ครับ อืม เพราะ
เพราะเหมือนกับว่าเราอยู่เหมือนกับเป็นแค่แบ็คเป็นเพียงแค่เบื้องหลังเบื้องหลังของโครงการคือทำนู่นทำนี่แค่เชิญวิทยากร
อืม ครับ อืม
เอ่อจัดสถานที่
ครับ
ดูแลข้าวปลาอาหารที่พักอุปกรณ์การฝึกอบรมแต่ตัวจริงๆแล้วตัวตัวตนเนี่ยต้องสร้างความน่าเชื่อถือทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความมั่นใจในเรื่องของโครงการดังกล่าวและจะสามารถพัฒนาเขาให้ประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ ครับโอเค
นะครับตัวถัดไปก็คือในเรื่องของอัตตมโนทัศน์
ตัวที่สี่ละ
ตัวที่สี่ไอตัวอัตตมโนทัศน์นี่ก็คือในเรื่องของความเชื่อที่อยู่ในตัวตน
ครับ อืม
ความที่เราเห็นตัวตนเป็นในทิศทางที่บวก
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ความซื่อตรงคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับผมมองว่าถ้าเรามีอัตตโนอัตตมโนทัศน์ในทางดีคือเชื่อในตัวเอง
ครับ
เราก็จะสามารถสร้างให้เกิดเป็นเป็นโมเดลที่จะไปตอบคำว่าความน่าเชื่อถือได้
อืม
มันเชื่อมโยงกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือแรงจูงใจ
ครับ
แรงจูงใจเนี่ยมันจะอาจจะมองในเรื่องของความคิดริเริ่ม
อืม
สร้างสรรค์ผู้จัดการฝึกอบรมถ้าจะฝึกอบรมแบบแห้งๆทุกอย่างมันเป็นปกติ ตัววิธีการ ตัวอุปกรณ์ตัวเครื่องมือในการฝึกอบรมมันก็จะดูไม่น่าดึงดูดและน่าสนใจ
ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคำว่าแรงจูงใจเนี่ยมันทำให้เกิด ความคิดเชิงบวกก็ดีเรื่องของ แนวทางของการทำงานในมุมมองที่มีความแตกต่างจากเดิม
ครับ
รวมถึงตัวเองที่จะมีจุดมุ่งหมายสู่ความสำเร็จได้เช่นกันครับผม
ครับ ความสุขในการทำงานนี้ได้ไหม
ความสุขในการทำงานได้เลยฮะ
ครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ ความสุขในการทำงานหรือ หรือประเด็นพวกนี้นะครับ ถ้าในทางศาสนาฉันทะ
ฉันทะครับ
ความพึงพอใจ ผมรู้ว่าอาจารย์พอจะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่พอจะมีละ มีข้อมูลเรื่องนี้
มีความมีข้อมูลเรื่องนี้ได้ได้ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องฉันทะ
ครับ ครับอุปนิสัยเกี่ยวกับฉันทะหรือความพึงพอใจใน
ฉันทะ ครับ
ในตนเองและในองค์กรอาจารย์เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆถ้าเราจะพูดเมื่อกี้เปิดเปิดหัวในเรื่องของถ้า
อืม
องค์กร
ครับ
เห็นคนสำคัญ
ครับ
ก็ควรที่จะสร้างคนให้มีฉันทะ
อืม อืม
ถ้าเราจะหยุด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 ในเรื่องของการ สร้างคนด้วยกระบวนการฝึกอบรมนะฮะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วกระบวนการฝึกอบรมเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งในการสร้างทรัพยากรมนุษย์
ครับ
นะครับ ไอ ดี อาจจะไม่ใช่เทรนนิ่งอย่างเดียวก็ได้นะ
ครับ อาจารย์ไม่เอามาฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามาให้หมดกระบวนเลยล่ะ
เคยเคยเคยไป นั่งสัมภาษณ์ท่านพระอาจารย์นะก็หลายๆรูปด้วยกัน
ครับ ครับ
ตอนทำงานวิจัยนะเขาบอกว่า ฉันทะเป็นบ่อกเกิดแห่งวิริยะจิตตวิมังสา
อืม อืม
เพราะว่าฉันทะคือความพอใจในสิ่งที่จะทำ
ครับ ครับ
เมื่อเกิดเป็นความพึงพอใจมันก็คือแรงจูงใจนั่นแหละครับ
อืม
เมื่อเกิดความพึงพอใจก็เกิดเป็นแรงจูงใจก็คือจะเกิดวิริยะ
ครับ
วิริยะก็คือความ มานะ นะฮะว่าวิริยะจิตตะคือการจดจ่อ
ครับ
วิมังสาคือการที่จะเข้าไปถึงจุดตรงนั้นได้อย่าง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 มีความเชี่ยวชาญและความความถูกต้อง
ครับ
นะครับ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คนประสบความสำเร็จได้
ถ้าในทางทฤษฎีของฝรั่งนี่ก็มีเป้าหมาย มีวิสัยทัศน์
ใช่ share vision ของ ของปีเตอร์เซงเก้
ครับ
ใช่ครับมันก็เรื่องของปีเตอร์เซงเก้เองเรื่องการมีวิสัยทัศน์การทำงานร่วมกันเป็นทีม
ครับ ครับ
นะครับพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นเป็นเป็นทฤษฎีที่ ที่ ถ้าจะเราจะบอกว่า เป็นทฤษฎีที่เหมือนกับไปศึกษาเรียนรู้กันมาก็ก็ก็ว่าได้นะ
ครับ ต- ตกลงอะไรเกิดก่อน <laughs> ฮะ
ความเชื่อผมความเชื่อผมดีกว่า
ฮะ
ผมว่า หลักธรรมในพระพุทธศาสนาเกิดก่อน
สองพันห้าร้อย กว่าปี
สองพันห้าร้อย กว่าปีอันนี้จากโมเดลจากงานวิจัยของผมส่วนตัวนะฮะว่า
ครับ
จากการที่ผมเชื่อมโยงว่าการที่ผมศึกษาหลักธรรมทางพุทธศาสนากับแนวคิดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีของปีเตอร์เซงเก้เองของเจมาคอร์ดเองเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน
อืม ครับ ครับ อืม
มีมีตัวที่เชื่อมโยงกันแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะ
ครับ
ของมาคอร์ดเองอาจจะมีประมาณสิบกว่า ชิ้นใช่ไหมของปีเตอร์เซงเก้มีห้าตัว
ครับ ครับ
นะครับแต่พอเชื่อมกันแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ เชื่อมต่อกันได้
คร่าวๆว่าอาจารย์เคยเป็นโค้ชนักกีฬาและใช้ ความรู้ทางด้านจิตวิทยาในการบริหารคนไปใช้และได้ประโยชน์มาก เล่าให้ฟังหน่อยครับ เป็นกรณีศึกษา
อืมเวลาเวลาเราเป็นโค้ชนักศึกษาเนี่ยบางครั้งเนี่ยโดยโดยตอนที่เราเป็นนักกีฬาเองเนี่ยเราก็
ครับ
แปลกไหมอาจารย์นี่ผมย้อนถามอาจารย์นะ กีฬาเนี่ยในอดีตกับปัจจุบันน่ะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ อืม
ซึ่งโค้ช ใน อดีตไอ้ส่วนโค้ชปัจจุบัน ก็เป็นนักกีฬาในอดีต
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับอย่างถ้าจะยกตัวอย่างเทควันโดที่ดังๆอยู่ตอนนี้นะเจ้าแม็กชัชวาลขาวละออเนี่ย
อ่าเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย ครับ
ก็เป็นนักกีฬา
ครับ
เหรียญทองเหรียญทองแดงหรือเหรียญทองโอลิมปิกของเราใช่ไหม
อ่า เหรียญประมาณเหรียญทองแดงเนาะประมาณเหรียญทองแดงอ่า
ประประมาณเหรียญทองแดงเนี่ยผมจำไม่ได้ไม่ไม่ไม่ข้อมูลไม่ชัดเจน
ครับ อายุอายุมากหรือเปล่าจำไม่ได้
ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นโค้ช ก็เป็นโค้ชทีมชาติเออใช่น่าจะเยอะมาก ก็เป็นโค้ชทีมชาตินะอาจารย์นะ
อ่ะต่อ อ่าอ่า อ่า
แล้ววันนี้สังเกตว่าก็คือในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโค้ชปัจจุบันคือนักกีฬาในอดีต
อ่า อ่า
ยกเว้นโค้ชที่เกิดจากความชอบ
ครับ
อาจารย์จะเคยเห็นโค้ชที่ไม่ได้ไม่เคยเล่นกีฬาเลยแต่สามารถเป็นโค้ชได้
อืม
เป็นโค้ชวอลเลย์บอลได้แต่ไม่ใช่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเป็นโค้ชแบดมินตันได้แต่ไม่ใช่เป็นนักกีฬาแบดแต่ศึกษาดูข้อมูลอันนี้คือต้องแยกโค้ชลักษณะนั้นแตกต่างกันคราวนี้
อืม ครับ ครับ อืม
โค้ชที่เป็น อดีตไอ้นักกีฬาที่เป็นอดีตแล้วมาเป็นโค้ชปัจจุบันเนี่ย ตอนที่เขาเล่นแบดเนี่ยเล่นเล่นกีฬาเนี่ยนะฮะกีฬาก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งวิธีการเล่นก็จะอีกลักษณะหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะกติกากฎกติกานี้เราคงเราคงเราคงไม่พูดถึงเพราะว่ามันมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในตามยุคตามสมัยที่เหมาะสม
อืม ครับ ครับ ยุคสมัย ครับ
นะฮะ พอเทคนิควิธีการมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย โค้ชก็จะยึดติด แนวทางเดิมนะครับแนวทางเดิมที่เขาเคยเล่น
อืม อืม เออ ครับ
นะครับพอมาถึงปัจจุบันที่เขามาเป็นโค้ชที่เขาเลิกเล่นกีฬาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาชดใช้ก็คือจิตวิทยาสิ่งที่เขาเห็นมาในอดีตคือประสบการณ์นั่นแหละ
อืม ครับ ครับ
นะครับเอ่อเวลาเราจะสอน เด็กรุ่นใหม่ถ้าเราจะพูดย้อนกลับไปดูเรื่องของเมื่อกี้เราพูดถึง Gen X Gen Y
ครับ
นะครับเด็กรุ่นนี้เนี่ยเรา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 คงเราคงไปไปจำกัดความคิดของเขาเองไม่ได้
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ ทักษะของโค้ชที่มีความสำคัญในการที่จะใช้พัฒนาคนในเรื่องของกีฬาก็คือเรื่องเรื่องของการให้กำลังใจ
อืม
เรื่องของแนวคิด
ครับ
เรื่องของความมุ่งมั่น
ครับ
ว่าเขาเขาทำได้
ครับ
ผมเคยมีโค้ชที่สอนผมก็คือคุณพ่อเลยฮะ
ครับ
คุณพ่อสอนว่าด้วยความเป็นเป็นนักกีฬาแบดมินตันใช่ไหม
ครับ
ท่านท่านสอนว่าสนามเท่ากันหมด
อืม
เรากับเขาก็รุ่นเดียวกันเพราะแบดมันจะเป็นรุ่นนะฮะ
ครับ ครับ
เรากับเขาก็รุ่นเดียวกัน
ครับ
เรากับเขาก็มีแขนสองมือข้างเหมือนกันมีขาสองข้างเหมือนกัน
ครับ ครับ
ในเมื่อสนามเท่ากันไม้เราก็มีคนละอันเหมือนกัน
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราแพ้เขาแล้วไม่ไม่เหมือนเขาก็คือเรื่องของกำลังเรื่องของความความเอ่อเขาเรียกอะไรฮะเรียกถึงเรื่องของเรื่องของใจ
ใจนะฮะ
ใจสำคัญมากก็จะไปย้อนกับไอ้คำว่าฉันทะนั่นแหละ
ครับ ครับ
พอวิริยะจิตตวิริยะภาษามันไม่มาไงเพราะใจมันไม่มี
Gen Y ต่อไปมันคงเป็นรุ่น Gen Z ซึ่งยังไม่ได้บัญญัติว่าเท่าไหร่
Gen Z บัญญัติ ครับผม
เราจะมีวิธีดูแลสองรุ่นนี้ยังไงครับอาจารย์
เอ่ Gen Y เขาเขาจะมีนักวิชาการให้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 ทิศทางการดูแล Gen Y ไว้ก็คือ
ครับ
ต้องปล่อยให้เขาคิด
ครับ
นะครับปล่อยเขาคิดปล่อยเขาทำ
อืม
ซึ่งวันนี้ผมว่าเราก็ทำอยู่นะ
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ได้ยกตัวอย่างว่าถ้าอาจารย์เป็นคนเก่งออกมาผมก็มันใช้ได้แล้วล่ะแต่วิธีการที่ให้เขาคิดให้เขาทำเนี่ยนอกจากว่าเนื่องเนื่องจากว่า
ครับ อืม
Gen Y Gen Z เป็นเป็น generation ที่ที่คิดคิดเป็นหมด
ครับ
ที่คิดเป็นเพราะอะไรฮะคิดเป็นเพราะว่าเขาสื่อสื่อเขาเยอะ
อืมอืม
เขาเรียนรู้เดี๋ยวนี้เขาอยากรู้อะไรเขาก็จะถาม
ครับ
ถามหน้าจอ
ครับ
แล้วเขาก็จะได้คำตอบ
ครับ
ซึ่งคำตอบเหล่านั้นเนี่ยเราเราในฐานะที่เป็นเจนก่อนนะก่อนเขา
อืม
ก็มีหน้าที่ที่จะคอยประคอง
ครับ
แต่ไม่ได้ห้าม
ครับ
ยุควันนี้คงไม่ได้ยุคยุคนี้คงคงสอนไม่ได้อะคงต้องเป็นเรื่องของการแนะนำโค้ช
ครับ ครูต้องเป็นโค้ช
ต้องเป็นโค้ชครับเป็นพี่เลี้ยงครับ
เป็นพี่เลี้ยง ฮะ
เป็นเป็นเป็นผู้สอนไม่ได้แล้ว
บางวันผมเป็น organizer นะอาจารย์
เออ
เอ่อ จัด จัด จัดนู่นจัดนี่ให้เขามาเจอกัน
จัดจัดใช่ จะให้มาเจอกันแล้วเราก็คอยดูพฤติกรรมแล้วคอยแต่งคอยเสริมคอยเติม
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้อาจารย์ยุคใหม่คงต้องคงต้องเปลี่ยนทิศทางที่อาจารย์ว่าถูกต้องเลย
เนาะปรับตัว ครับ ขอบคุณมากครับ ดรครับโอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ